โอเคนี้ก็ผ่านอ่างเก็บน้ำอีกอ่างหนึ่ง ขวามือเราครับแต่น้ำยังน้อยอยู่เหมือนเพิ่งเสร็จ เลยฝนปีนี้น่าจะน้ำเต็ม ดูวิว สุดยอด มีเส้นทางเลาะริมน้ำด้วย อันนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย ยางชุมห้ากิโลเดี๋ยวน่าจะผ่านอ่างเก็บน้ำยางชุมอีกอันหนึ่ง ห้าโล วัดพุมะสา มัคคีวัดพุ คำสามัคคี ลมแรงมาก แล้วก็ ตอนนี้เรายืนอยู่ร้อยแล้ว แต่แซงกระบะก็เสี่ยงไปสุดไป มันไม่ขาดครับอย่างนี้ ก็ขี่ตามไปเรื่อย ถึงแล้วเขื่อนยางชุม บ้านยางชุมห้าแต่เขื่อนยางชุมถึงก่อน ขาขาเข้านะครับ ซ้ายมือเรา ถึงแล้วครับบ้านสวนของ น้องธนา เท่านี้คือมากางเต็นท์นอนบ้านสวนเลย อยู่ตรงแก่งกระจาน
นี่สั่งอะไรนะ
แกงป่า
แกงป่า
อ๋อแกงป่าหมูป่าน่าจะเด็ด
ไม่แต่ผมว่าต้มยำเด็ดเลยเด็ดเลย
อร่อยเลยอร่อยพอดีเลย เริ่มหัวปลาหม้อไฟแต่เรากินต้มยำปลาคังเพราะเราไม่กินหัวปลากัน อันนี้นี่อร่อยอันนี้อร่อย
แตงโมอร่อยใช่ไหมแต่ขากลับผมก็ซื้อ
คือ คือไม่หวานอ่ะพอดีอ่ะ
ผมไม่ผมไม่ชอบกินน้ำหวานตอนกินข้าวอ่ะ
อ๋อแต่มันมันอิ่มเร็วนะ
ไม่
ไม่กับ
เสียรสชาติ
ตีกันอ่าโอเค ครับกับข้าวเป็นไงครับ
สุดยอดครับ
ชอบอะไรสุดครับ
รสชาติ นี่แหละครับ
ต้มยำเลย
ต้มยำ
ธนาครับต้มยำเชฟ
เสียงเดียวนะผมต้มยำ
อร่อยนะ
เด็ดมาก
ใช่ต้มยำอร่อยมาก
เออที่ยังชมเลยเชฟยังชมเลยนี่น้องกิจก็ได้ ไม่อันนี้ด้วยเผ็ดพอดีด้วยเออกำลังดี
เดี๋ยวครับ สี่ทู
สบายสบายพี่
แล้วเออน้ำค้างน้อยนะน้อยกว่าที่คิดธรรมดาคิดว่าจะเยอะ ไม่มีเลย หาดโคตรเย็น เดี๋ยวลองกันสามหลัง ตอนเช้าอากาศดีมี ยี่สิบองศาได้มันมาเย็นมากๆตอนประมาณ ตีสามตีสี่ หัวค่ำมานอนธรรมดา พอตีสามตีสี่ก็ตื่นมาหาผ้าห่ม ไปก่อน โอเคเตรียมตัวออกจากบ้านนาครับไปหาอะไรกินก่อน อากาศดีอากาศดีเมื่อคืน คือหัวหัวค่ำตอนนอนประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ เฉยๆปกติครับไม่ร้อนไม่เย็นแต่พอหลับไปเนี่ย ตีสามตีสี่นี่หนาวเลย ตื่นมาหา ผ้าห่ม บ้านสวนสิริสุขครับอันนี้ บ้านของ เพื่อนในกลุ่มครับมานอนเขามีบ้านสวนอยู่เขามานอนบ้านเขา กางเต็นท์นอน มีลานหญ้าเรียบร้อยเลย โคตรแหลมเลย นี้เดินทาง ประมาณแปดโมงยี่สิบ จะไปหาข้าวกินแล้วก็ไหลเรื่อยๆวันนี้วันนี้ไม่ขี่รถเล่นเลยนี่จะยิงตรงกลับกรุงเทพเลย แต่ก็คือขี่เลาะไปเรื่อยๆจากแก่งกระจาน วิ่งเส้นในน่าจะไปโผล่แถวๆ เขาย้อยอะไรเงี้ยประมาณนั้น น้ำมันเหลือสองขีด ได้สักห้าสิบโลครับเดี๋ยวไปหาปั๊ม ค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจานแก่งกระจานอีกสิบสามกิโล
เห็นเลยตามพนาเดียว
ตาม ตาม เลี้ยงเดียวเลยตามพนางเดียว อันนี้ข้าวเช้าของเราหลังจากออกจากบ้านนานะครับอันนี้เป็นโจ๊ก
ก็มีเวลาเหลือๆจะพาไป ฝั่งโน้น
อุ้ยไม่เวลาเหลือเยอะจนถึงหกโมงเย็นแล้ว
นั้นโจ๊กแถวๆหน้าเขื่อน
สบายเลย
กินโจ๊กรองท้องก่อนแล้วเดี๋ยวว่าไปหา แบบร้านกาแฟนั่งชิวๆแล้วก็ไหลๆกลับ เออออกกี่โมงก็ได้นั่งร้านกาแฟสักชั่วโมงกว่า แล้วก็ไหลกลับ สบายๆออกธนาพาออกแบบ ตรงนู้นได้เลยใช่ป่ะไม่ต้องออกเส้นหลักอ่ะ
ออกตรงนู้นได้เลยครับ
เอาโอเคเออ
ออกปากท่อได้เลย
เออออกไปพาออกนู้นเลยเลย
ใช่
มีสองทางจะออกปากท่อหรือจะออกเขาย้อย ถ้าออกปากท่อมันจะเลยพระรามสองไปหน่อยหนึ่งต้องกลับรถ
เราต้องย้อนกลับมาหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นงั้นเราต้องออกเขาย้อย
ถ้าออกถ้าออกเขาย้อยก็จะใกล้ๆกัน
ย้อยย้อย อ่าโอเคครับก็คือตัดกันนิดเดียว
ตัดนิดเดียว
โอเคเดี๋ยวไปหากาแฟกินกัน อากาศครึ้มๆแต่โอเคนะครับไม่ร้อน กินโจ๊ก ของร้าน local ครับก็ดีประหยัดดีครับ สามสิบห้าบาทก็สบายๆพอเราอิ่มแล้วก็ไปร้านกาแฟแล้วกินกาแฟอย่างเดียว จะได้ไม่ต้องโดนขนมอีก โอ้ย น้ำน้อยเพราะว่าปีนี้เหมือนแล้งนาน แต่ก็ยังได้บรรยากาศอยู่ ร้านกาแฟอีกประมาณ ห้าโล เป็นร้านกาแฟบนเขาครับก็คือเจ้าถิ่นเขาเรียกคอมเมนต์ว่า โอเคแล้วก็ วิวสวยแล้วก็รีวิวใน Google Maps ก็ดี อันนี้ทางขึ้นร้านกาแฟก็ เป็นทางลาดยางพังๆหน่อยตรงนี้เขาเพิ่งซ่อมแน่เลยข้างหน้าก็เป็นลาดยาง ก็โอเคครับสบายๆ อ๋อมันเป็นทางลัดเฉยๆชื่อร้านอะไร อ๋อวิ่งเส้นในโอ้ นี่เคยมาหลายครั้งครับเขาไอ้แก่งกระจานแต่ไม่เคยแบบ ขี่เลาะอะไรแบบนี้เลยส่วนใหญ่มาเช้าเย็นกลับอยู่บนสันเกิดกินข้าวอะไรเงี้ย พอได้มานอนก็เออรู้สึกดีครับ มันมีที่ ซอยย่อยๆอะไรเงี้ย ถ้ายิ่งขี่มอเตอร์ไซค์นี่คือ โอ้ชิลเลยอะทาง นั่นได้เลยครับ ที่เป็นหลังคา หลังคามุงจาก ร้านกาแฟที่เราไปมีเป็นวิว วิวเขา อากาศไม่ร้อนโอเคโอเคเลย โอเคเลย หาทางขึ้นก่อนไหนทางขึ้น ทางขึ้นน่าจะ นี่ขวาหน้า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวถ่ายทางขึ้นอีกทีเดี๋ยวนี่ขึ้นตรงนี้ นิดนึงขึ้นเป็นทางดินนิดนึงครับขึ้น รถเก๋งขึ้นได้ เพราะว่านิดเดียวเอง ร้อยเมตรได้ไหม อ๋อที่จอดรถเครื่อง อ๋อเนี่ย เอาจอดนี้เลยเหรอ โอ้โห โคตร วี ไอ พี อ่ะ โอ้โหโคตร วี ไอ พี
เป็นที่จอดรถมอไซค์อยู่แล้ว
อ๋ออ๋อ นี่ไงผมผมปักปักมานี่แล้วเดี๋ยวถอยเข้าเข้านี่ ปักมานี่แล้วเดี๋ยวถอยเข้านี่
ขนาดขนาดพี่ภูมิตัวสูงขนาดนี้แล้วพี่คิดสภาพผมอะไปขับเด
เออไม่ได้ว่ะ
แม่งภาระเลยอะ
ภาระภาระยิง
คือมันต้องแบบจอดแล้วจบเลยอะ
ต้องขี่มาเล็งลายยิงเล็งถ้าถ้าอย่างเงี้ย
คิดเยอะไงมัน
ถ้าอย่างเงี้ยต้องขี่ไปกลับรถตรงนู้นแล้วขึ้นมา ปักมานี้
นี่ผมว่าจอดข้างนี้ก็จบแล้วตอนออกก็ออกนี่เลย
เออ เออเออตรงนี้จบเลย
มันต้องคิดเยอะไงอันนี้คือเหมือนเราขับแล้วแล้วมันไม่ได้แล้วก็ถอยแล้วก็หมุน
เออ เราจะยกจะอะไรอันนี้สะดวกนะ
คืนหนึ่งไหม ไหนวะ
ค่อยมาเก็บเก็บไว้มาเที่ยวหน้า
ผู้อุปการะคุณเหมือนกับเขาเนี่ย
จุดชมวิวลานกลางเต็นท์
แต่ละคนผู้อุปการะคุณ
ต้นไม้ใบหญ้าคาเฟ่เดี๋ยวผมไปส่องหน่อย ผมส่องให้ก่อนสำหรับเพื่อนๆที่จะ เผื่อจะมากางเต็นท์หน้าหนาวอะไรเงี้ย ขอดูหน่อย อ๋ออันนี้ที่จอด น่าจะแถวนู้น เดี๋ยวขอดูหน่อยครับว่าเป็นไง เห็นเป็นที่จอดรถมากกว่า ลานกางเต็นท์เดี๋ยวค่อยถามเขาว่ายังไงอันนี้มันเป็นที่จอดรถอะตรงเนี้ย อ๋อนี่เป็นวิวเขาดีเลย จอดเดี๋ยวไปสั่งน้ำก่อน นี่ผมพาชมร้านนี่เลยเป็นแบบนี้วิวแบบนี้สั่งกาแฟตรงนู้น เดี๋ยวเราเอาเมนูมาจดก่อนแล้วก็ อันนี้มีนั่งกันแสดงว่าช่วงปกติคนเยอะ ใช่ไหมเดินตาม น้องกิจไปสั่ง อ๋อคือติ๊กติ๊กแล้วไปจ่ายตรงนู้นโอ้โห
เฮ้ยถ้าคำว่าจ่ายนี่ผมมาตัวเปล่านะตอนเนี้ยตังค์อยู่นู่นนะ
ก็เดี๋ยวจ่ายก่อนก็ไปเคลียร์กันเดี๋ยวพี่จ่ายก่อน เอาแล้วธนาไปไหนครับ
น่าเข้าห้องน้ำผมก็น่าจะตามไปติด
ห้องน้ำอ๋อ เลเชิญเลยครับ หนึ่งสองสามสี่โอเคธนาก็ไม่สั่งเองนะห้องน้ำ
ใช่ครับ
โอเคเดินทาง ปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มน้ำมันปตทหน้า
โอเค เดินทางต่อเดี๋ยวตอนนี้ถังนี้วิ่งมาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกิโลแล้ว เหลือสองขีด เดี๋ยวเติมน้ำมันอีกหนึ่งถังแล้วก็น่าจะ ถึงบ้านเลยเขาเติมพอดีปากซอยบ้าน เดี๋ยวก็จะกลับกับน้องกิตครับเพราะบ้านอยู่ใกล้กัน ส่วน เสียภูมิกับน้องเป๋งก็ อาจจะขี่ไปด้วยกันแล้วไปแยกกันแถวพระรามสอง แล้วก็ส่วนน้องธนาก็จะแยกกันที่ เขาย้อยเพราะน้องธนาเขาอยู่นครปฐม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เจ๋งเลยผ่านจุดนี้ด้วย จุดเล่นน้ำเลย แม่น้ำเพชรบุรี เจ๋งเลย ค่อยมาซ่อมค่อยมาซ่อม แก่งกระจานพาราไดซ์รีสอร์ท บ้านโอฟ้ารีสอร์ทอ๋อนี่โซนในโซนในไม่เคยเข้ามาเหมือนกันครับ ที่พักอะไรเยอะอยู่อยู่ริมน้ำเพชรบุรีเลย ชิวๆสายเล่นน้ำแต่ว่าน้ำลึกแล้วก็ ไหลเร็วหน่อยไม่ถึงกับเชี่ยวก็ต้องใส่ชูชีพเสมอนะครับ ดูแล้ว แล้วก็เด็กเล็กอาจจะไม่เหมาะ ต้อง คนโตหน่อยผู้ใหญ่หน่อยหรือว่าวัยรุ่นโตๆหน่อย เพราะเด็กเล็กก็จะสู้ความแรงของน้ำไม่ได้ โอ้โซนนี้ไม่เคยสัมผัสเลยเนี่ยถ้าไม่ได้มานอนนี่ก็ คงไม่ได้สัมผัสแบบนี้ธรรมดาวิ่งเส้นหลักไปสันเขื่อนแค่นั้นเลยครับ ไม่เคยรู้ว่าแก่งกระจานมันมีอะไรเห็นคนชอบมากัน ตอนนี้ได้เปิดโลกครับอีกทริปหนึ่ง มีรายละเอียดให้เก็บอีกเยอะเลย แต่วันนี้เดี๋ยวเราต้องกลับละ โอเค ออกเส้นหลักครับตอนนี้ ครับ เติมน้ำมันแล้วเดินทางต่อ ถังนี้ก็กะถึงบ้านเลยครับประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโล น่าจะถึงบ้านแบบว่า ปิ่มปิ่ม ปิ่มปริมเลย เดี๋ยววิ่งเส้นในไปออกเขาย้อย เลี้ยวขวา สามสามสี่เก้า น้องธนาพามาทางแบบ โหก็ชิวละ ผ่านเขาเล็กๆโค้งกว้างๆขี่ยืนพื้นกันประมาณร้อยหนึ่งครับตามหน้าไมค์ สบายๆสำหรับรถเล็กอย่างเราพวกเรานะครับ โอ้โหทางสวยจริง นี่หน้าหน้าร้อนนะจริงจริงตอนนี้ประมาณ ปลายเดือนพฤษภา ฝนยังไม่มาเลยแถวแถวนี้ ดูใบไม้ยังยังแบบแห้งอยู่เลย คือไม่ได้ไม่ได้ฉ่ำมากจะดูแห้งๆแต่ว่า ครึ้มๆไม่ร้อนมากโอเคโอเค ทางล้อเขาแบบโค้งกว้างสวยเลย อันนี้ถึง เพชรเกษมน่าจะเข้าเส้นหลักแล้วครับ เข้าช่วง ประมาณเขาย้อยเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าเส้นหลัก อาจจะออกช่วงเพชรบุรีก่อนเขาย้อยหน่อย แล้วก็ขี่ไปอีกนิดนึงก็เข้า พระรามสองแล้วเดี๋ยวไปแยกกันตรงพระรามสอง ครับ โอเคออกเส้นหลักแล้วครับแถวแถวบ้านต้นมะพร้าว ก็วันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็คงยิงยาวกลับบ้านหนังพระรามสองครับก็มากันห้าคน ก็เดี๋ยวน้องธนาก็จะแยกกลับไปทางนครปฐมนะครับ ผมน้องกิตน้องภูมิ เสี่ยเป๋งก็จะ กลับ ทางพระรามสองแล้วก็เดี๋ยวไปแยกข้างหน้า ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ